สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมกัจจังชัยยศจิวางกูรครับ
ครับก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเช่นนี้นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่กัสครับ
สวัสดีครับโอ๊ต
นะครับก็
ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาหุ้น
อืม อืม
เหมือนจะดีในช่วงแรก
ใช่
แล้วก็ การเมืองอีกแล้ว
อ่า
นะแต่ก็ทำให้หุ้นทรุดตัวลงมา
โอ้ อืม ใช่ครับ
แต่ต้องบอกว่าหุ้นที่เราเลือกหรือว่าสแกนให้ในช่วงประมาณ
อืม
2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ้ย perform นะ
เข้านะครับ
อ่า
ต้องบอกว่าเครื่องมือตัวนี้มัน
อ่า
เหมาะในเรื่องของการสแกนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุนได้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะลดย่นระยะเวลาในการหาหุ้นให้กับนักลงทุนได้จริงๆนะ
มีประโยชน์อืม ใช่ ใช่ ก็อย่างที่บอกแหละครับคือรายการของเราเป็นรายการในการ educate การใช้เครื่องมือนะครับโดยเฉพาะเครื่องมือของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์ต่อยอดในการลงทุนให้ได้รับผลตอบแทนที่มากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับคือไม่ได้มีแต่ part สแกนอย่างเดียวด้วยเดี๋ยวใน
ใช่
EP ถัดๆไปเนี่ยโอ้โหติดตามรับรองมีหลากหลายเครื่องมือไม่เฉพาะ แอปพลิเคชันตัวกรุงศรี Stock Expert ด้วยจริงๆเรามีหลายแพลตฟอร์มหลายเครื่องมือมาให้บริการ
อืม ครับผม
ยังไงก็ติดตามกันไปแล้วกันนะครับ
ครับผม วันนี้มีอะไรเอ่ย
ก็ เราต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วหรือ EP ที่แล้วครับพี่กัส
ครับ ครับผม
สัปดาห์ที่แล้วถ้ายังจำกันได้เนี่ยเราไปแตะเรื่องของ EPS growth นะครับเนื่องด้วยเป็น
อา
earning season เนาะในการที่ประกาศผลประกอบการบวกกับตัว
ใช่ครับ ROE ใช่
ROE โอ้โหระดับ 17% ขึ้นไปเนี่ย
ใช่
โอ้เราได้ชุดหุ้นอย่างที่พี่กัสบอกเมื่อกี้เลยว่า
ต้องใช่ๆ
หลายตัว perform ขึ้นมาเลยนะครับเพราะ
ครับ
SET Index เราขึ้นมา 3-4 วันติดด้วยนะพี่
ใช่ครับก็อาจจะด้วยว่า Index ขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าหุ้นที่เราสแกนออกมาอย่างเช่น
พื้นฐานมันดีอ่ะ
ใช่อย่างตัวสัปดาห์ที่แล้วพูดได้คือเซเป้ที่ออกมาดีเซเป้ก็ขึ้น
ครับ ใช่
หรือว่าอีกตัวนึงเป็นตัวคาราบาวที่เราแนะนำมา
ใช่
ก็ขึ้นมาถึง70บาทถึงแบบ target ตรงกราฟพอดีเลย
โอ้โหถ้าใคร
เรียกว่า
เขาเรียกว่าลงทุนและดู guideline จากการสแกนเนี่ยก็ happy นะ
ใช่ คือต้องบอกว่าเราไม่ได้เก่งนะต้องบอกว่า
นะครับ
<laughs> ตัวแอปพลิเคชันมันสแกนให้เรามาแบบนั้นนะเราแนะนำตามแอปพลิเคชันแต่ว่า
ใช่ ใช่
อย่าเพิ่งรีบเชื่อเราต้องบอกแบบนี้คุณต้องทำการบ้านต่อเรามี
ไปทำการบ้านต่อ
paper พื้นฐาน support ให้อยู่แล้ว
ใช่ถูกต้อง
คุณสามารถที่จะเปิดเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เรามาต่อเนื่องกันในเชิง
ครับ
การสแกนแบบในเชิงพื้นฐาน
อา
ดูทางพื้นฐานทาง business ของเขาเลยว่าตัวเลข
อา
ratio ต่างๆอะไรที่มันมีนัยยะสำคัญบ้างนะครับวันนี้อาจจะ
ครับ
ไม่ได้แบบโอ้โห point สูตรเดียวแต่วันนี้เราจะมา เรียกได้ว่าเป็นการแบบ educate เรื่องของความหมายต่างๆของเชิงพื้นฐานด้วย
ครับ คนที่แนว
นะครับ
VI วันนี้จะชอบ
นะครับผมว่ามันเอาไปต่อยอดในการไป
<laughs>
mix สูตรกันเองได้ใน
ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
week ถัดๆไปหรืออะไรพวกนี้ด้วยอ่ะโอเคมาดูกันครับว่าวันนี้เราใช้สูตรอะไรบ้างนะครับก็มาที่หน้าจอของกรุงศรี
ครับ
Stock Expert ของเราเลยเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ได้ทั้งใน
ครับ
iOS และก็ Android นะครับก็ลูกค้าของหลักทรัพย์ กรุงศรีเราเนี่ยดาวน์โหลดใช้งานได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีก็เปิดได้ง่ายๆเลยนะครับก็ตามแคปชั่นที่อยู่ด้านล่างนี้หรือ
ครับ ใช่
search ใน Google เปิดบัญชีหลักทรัพย์กรุงศรีภายใน1นาทีครับพี่ครับ
ครับก็เป็นออนไลน์แล้วเนาะเดี๋ยวนี้สะดวกสบาย
สะดวกรวดเร็ว ใช่นะครับโอเคนะครับก็เนี่ยครับหน้าจอแรกหน้าจอ
ครับ
default เราก็กดมุมบนซ้ายเนี่ยครับเป็นขีด 3ขีดตัวนี้ก็จะ
ตัว3 ขีด
expand ตัว main menu ออกมาให้นะครับเสร็จแล้วเราไปเลือกที่เมนูที่ชื่อว่า
ครับผม
Stock Radar ตัวนี้เลย
อา
อันนี้ก็จะเป็น เมนูที่เป็นสูตรสแกนแบบ standard ที่เรา set up ทุกอย่างมาไว้ให้ละก็คือ
อา ครับ
เขาเรียกว่าพร้อมใช้
ครับพร้อมใช้
พร้อมใช้ได้เลยนะครับทีนี้มันมีshortcut เมนูทางลัดด้วยนี่ด้านบนนี้นะครับเราต้องการจะ
อืม
สแกนแบบไหน Fundamental หรือ
อา
Technical เนี่ยหรือเป็นราคา Real Time อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็มากดได้เลยนะครับอย่างวันนี้เราเน้น
ครับ
Fundamental นะครับอ่ะเราก็กดเข้าไป
ครับ
ปึ๊บหน้าจอก็จะโชว์ ตัว
เป็น Fundamental ขึ้นมา
สูตรที่เกี่ยวกับ Fundamental เป็นบรรทัดนั้นนะโชว์มาให้เลยนะครับแต่แล้วเราก็ไปเลือกดูได้จริงๆมันมีเยอะมากนะครับพี่
อา ใช่ เราเลื่อนได้เราเลื่อนได้
เราเลื่อนไปได้ว่าเราจะเอาหมวดหมู่ไหนเมนูไหนนะครับ
อา ครับ
ทีนี้ก็อย่างที่บอก ธีมณช่วงนี้ยังเป็นช่วงของ earning season
ถูกต้องประกาศงบ Q2
ใช่ถูกต้องนะครับแต่อันนั้นเนี่ยมันเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการ forecast ไปข้างหน้าในสิ่งที่มันยังไม่ได้ออกมาแต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ควรจะมาดูกระจกหลังด้วยเนาะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำได้ดีมากน้อยขนาดไหน
ครับ ถูกต้อง ก่อนที่จะมาถึง Q2 เนี่ยก่อนหน้าเนี้ย
ใช่
โมเดลธุรกิจเขาเป็นยังไงมาก่อนซึ่งถ้าเราเข้าใจจุดเนี้ยมันก็น่าจะทำให้เราเข้าใจว่าเอ๊ะ
ใช่
Q2 มันจะดีหรือมันไม่ดี
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเราจะมาสแกนเกี่ยวกับเขาเรียก
นะฮะอืม
performance ทางด้านการทำธุรกิจของบริษัทนั้นๆเนี่ยว่าดีมากน้อยขนาดไหนในอดีตที่ผ่านมา
ครับ อา
นะครับเราก็เนี่ยครับคลิกเข้าไปได้เลยในเมนูที่ชื่อว่า business growth
ตัวนี้
กดเข้าไปปุ๊บโอ้โหเสร็จแล้วเนี่ยจะมี สูตรเยอะแยะมากมายให้เราเลือก
ครับ นักลงทุนบอกโอ้โฮเห็นสูตรก็ท้อแล้วเยอะ
เห็นสูตรก็งงแล้วว่ามันคืออะไรแล้วมีแต่ตัวย่อด้วยสิ
<laughs>
มันคืออะไรนะครับเอามาเริ่มที่สูตรแรกด้านบนสุดนี้เลยนะครับ GPM Gross นะครับ
อืม
GPM ย่อมาจาก Gross Profit Margin หรือ กำไรขั้นต้น
Gross Profit Margin กำไรขั้นต้นมาจากอะไรก็รายได้ลบต้นทุนออกมาเป็น
จริงๆ
Gross Profit ตัวนี้เลย
ใช่ถูกต้องนะครับซึ่งจริงๆอันนี้ก็ค่อนข้างมีนัยยะสำคัญเนาะคือตัว Gross Profit Margin เนี่ยก็อย่างที่พี่การ์ดบอกเลยมันเอา ต้น
รายได้
รายได้ทั้งหมดเนี่ยมาลบด้วย
คุณขายของได้เท่าไหร่ ลบต้นทุนที่คุณซื้อมาอย่างอื่นอย่างอื่นยังไม่คิดนะพวกค่าลงค่าแรงอะไรยังไม่เอา
ต้นทุนหรือวัตถุดิบนั่นแหละ ยังไม่รวม ใช่ถูกต้องเหมือนกับเราขายของอย่างเงี้ย
อืม
เราซื้อของมาเท่าไหร่ปุ๊บแล้วก็รายได้ที่เราขายไปเนี่ยก็มาหักลบกันมันก็จะได้ก้อนตัวนั้นมา
อาใช่ ตรงนั้นน่ะเป็นกำไรแล้วก็มาเปรียบเทียบให้มันดูเป็น margin ก็ที่เป็นเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
ใช่ ถูก ใช่นะครับคือยังไม่รวมพวกค่าใช้จ่ายในการบริหารค่าใช้จ่ายในการทำโปรโมชั่นอะไรนะอันนี้ยังไม่รวม
ครับผม ต้อง อา ครับ
นะครับซึ่งมันจะโตได้เนี่ยมันอาจจะมี2มุมครับพี่กัส
ครับ
หนึ่งก็คือเพิ่มราคาขาย
เพิ่มราคาขาย
คือขายจำนวนเนี่ยมันเท่าเดิมแต่ราคาขายมันเพิ่มขึ้นมันก็ทำให้
ครับ ครับ
margin ส่วนเนี้ย
ดีขึ้นอา
มันเพิ่มขึ้น การเพิ่มราคาขายได้เนี่ยแล้วผู้บริโภคยังยอมซื้อเนี่ยโอ้โหนั่นแสดงว่าเขาต้องเริ่มมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งเนาะ
แบรนด์ใช่แบรนด์เขาต้องแข็งแรง
มี brand awareness นะครับคือลูกค้าเนี่ยเริ่ม trust แล้วก็เริ่มชื่นชอบในสินค้าหรือบริการของเขานะครับกับอีกมุมนึงเนี่ยคือต้นทุนหรือวัตถุดิบที่เขาซื้อมาเนี่ย
สินค้าของเขา มันลดลง
สินค้ามันลดลง
ใช่
นั่นแสดงว่าเขามีอะไรอาจจะมี economy of scale แล้ว
อาจจะเป็น Economy หรือว่าจะเป็นเรื่องของ
มีครับ
cycle ของพวกสินค้า
ใช่
หมดต้นทุนนั้นๆอย่างเช่นน้ำมันลงอลูมิเนียมลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อืม อืม ใช่อันนี้มันก็สะท้อนถึงความสามารถในการแข่งขันในbusiness ในอุตสาหกรรมเขาด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือมองในเชิงแบบเขาเรียก fundamental เนาะ
ครับ
ทางด้าน business เนี่ยตัวเนี้ยถ้ามันโตขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีแต่ละปีครับพี่กัส
อืม
โอ้โหมันก็สะท้อนภาพ ความได้เปรียบในการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นสำหรับบริษัทนั้นๆอ่ะเราลองมาดูกัน15บริษัทครับจาก800กว่าบริษัทเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
มีอะไรบ้าง
ครับ
เริ่มตื่นเต้นขึ้นมาแล้ว
อืม
กดเข้ามาปุ๊บ
ดูเงื่อนไขนิดหนึ่งให้นักลงทุนได้เห็นเงื่อนไขนิดหนึ่ง
นี่แหละครับเงื่อนไขกดเงื่อนไขตรงรูปตุ๊กตาเนี่ยแหละครับ
กดที่ตรงนี้ ครับผม อา
ปึ๊บ นี่คือเงื่อนไขก็คือเราจะหาหุ้นที่มีอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin เนี่ยเติบโตต่อเนื่องเป็นระยะเวลา5 ปี
5 ปีเลยนะโอ้โฮ
นะครับแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่อธิบายเลยใช้ วิเคราะห์ความสามารถในการทำกำไรนะครับจากรายได้ที่หักต้นทุนขายออกและคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของยอดขายทั้งหมดนั่นเอง
อา ใช่ก็คือง่ายๆคือถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่มีทางโตได้5ปีติด
อืม อืม
อา
ใช่ถูกต้องนะครับ
อันนี้คือเราสแกนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับโอเคแต่นี่ก็ remark นิดนึงนะครับก็ต้องอาจจะไปดูทางด้านบัญชีในเชิงลึกนิดหนึ่งด้วยเพราะบางบริษัทนี่เขาอาจจะมีการ revise หรือปรับอะไรแล้วก็ทำให้มันติดขึ้นมา
อาๆใช่ๆ
คืออย่างที่บอกเลยว่าไอ้ชุดหุ้นหรือ universe หุ้นที่ติดเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาไปลงทุนได้เลยนะพี่
ถูกถูก
มันต้องเอาไป ทำการบ้านเพิ่ม
ทำการบ้านเพิ่มใช่ครับ
นะครับอย่างในเนี้ยที่เราเห็นที่น่าสนใจในเชิง fundamental เนี่ยอย่าง SISB เนาะโรงเรียนนานาชาติ
โอ้โฮตัวนี้โอเค
โอ้โหอย่างที่เราพูดถึงกันหลายๆ week เลย
หลายๆวีกแล้วใช่ครับ
แล้วก็โอ้โหราคาขึ้นมา 3-4 เท่าเลย
ครับ
นะครับ อย่างเงี้ยก็จะเป็นชุดหุ้นหนึ่งตัว Maxo ก็ติดขึ้นมา
โอ้ แมคโครเนาะ CP Extra
ใช่แต่เนี้ยอย่างในมุมเราเนี่ยก็อาจจะมีสองตัวนี้ละอาจจะเข้าข่ายที่
อา
เฮ้ยดูจับต้องได้ว่า fundamental มันค่อนข้างดีเราก็เอาไปทำการบ้านต่อ
ใช่แล้วก็จดไว้จดไว้อืม
ใช่ก็เป็น wish list เป็น watch list ของเราไปนะครับ
ครับ
อันนี้สำหรับตัว gross profit margin นะครับ
ครับผม
ทีนี้ บรรทัดด้านล่างถัดลงมาเนี่ยครับมาสแกนในเชิงของ net profit margin บ้าง
อา
อันนี้จะแตกต่างกันนะบางท่านที่สับสน
ใช่ เอาง่ายๆคือข้างบนเนี่ยเอาแค่ ละ
อืม
ตัวรายได้ลบด้วยต้นทุน
อืม อืม
แล้วก็เอากำไรที่ได้เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับยอดขายเขาเรียก
อืม ใช่
margin เนี่ยคำว่า margin
ครับ
แต่ตัว net profit margin ก็คือเอาทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุน
อืม รวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลย อืม
ค่าแรงค่าขนส่งค่าภาษีค่าอะไรทุกอย่าง
อ่า เงินเดือนพนักงาน ทุกอย่าง
ทุกอย่างลบหมดแล้วสุทธิแล้วบริษัทเนี่ยเหลือ
ครับ
net profit ออกมาเท่าไหร่แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย
อืม อืม ใช่โอ้โฮอันนี้ยิ่งสำคัญเลยนะพี่เพราะมันสะท้อนภาพการทำธุรกิจแบบชัดเจนเลยว่าคุมต้นทุนทุกอย่างทั้งหมดได้หรือเปล่า
นะแค่นั้นเอง ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องครับ
หรือหารายได้มันเพิ่มได้มากหรือเปล่ามันจะเลยทำให้ตัว
อา
margin ตัวนี้มันขยายได้มากขึ้นมากขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยต้องบอกว่า
อา อืม
Gross Profit ขึ้นก็จริงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
ครับ
skill ทางด้านบุคลากร
อืม
มันจะทำให้ต้องเพิ่มเงินเดือนขึ้นทุกปีแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ตัว
ใช่
Net Profit เนี่ยออกมาแล้วไม่โตก็ได้
ใช่ผมเสริมพี่การเนี่ยยกตัวอย่างตอนอย่างภาพนะตอนนี้เห็นได้ชัดคือพวกธุรกิจที่เกี่ยวกับ
นะฮะ
ไอที
อาใช่
ต้องมี Developer
ถูกต้องครับ
ต้องมี Data Scientist หรืออะไรต่างๆซึ่งพวกเนี้ยค่าตัวแพงมาก
อา ถูกต้อง
แล้วก็ต้องเพิ่มโอ้โหคือเขาเรียกว่าดึงตัวกัน
ดึงตัว
ก็ทำให้ค่าจ้างเขาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต้นทุนทางด้านพวกนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
เพิ่มขึ้นใช่ๆอาถูกต้อง
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไปพิจารณากันต่อนะครับแล้วก็ตัว
ครับ
net profit ก็อย่างที่พี่กัสบอกเลยว่ามีส่วนสำคัญจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก800กว่าตัวเนี่ยกรองมาเนี่ยก็จะเหลือ9 ตัว
9 ตัว
นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูว่ามีตัวไหนบ้างแล้วก็ ความหมายคืออะไรมาดูความหมายก่อน
อา
นะครับก็คลิกไปรูปตุ๊กตาตรงนี้นะครับ ความหมายก็ใกล้เคียงกันนะครับก็คือ ตัว net profit margin เนี่ยก็ต้องเติบโตนะครับไม่ต่ำ ติดต่อกัน5ปี
อา
นะครับแล้วก็ความหมายก็อย่างที่ เราเล่าให้ฟังเลยว่าความหมายมันคือยังไงนะครับ
ครับ
มาดูชุดหุ้นInTouch
ไม่มีซ้ำกันนะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่ซ้ำนะเมื่อกี้
ไม่ซ้ำนะอืม
gross profit กำไรขั้นต้นเนี่ยเป็นอีกชุดหนึ่ง
ครับ ใช่
อันนี้ net profit ก็มาอีกชุดหนึ่งละ
อา
เราก็มา list เอาไว้ว่าเฮ้ยตัวไหนที่
ครับ
เข้าตาเราบ้าง
ที่น่าสนใจ
นะครับInTouch หรือเปล่าก็โน้ตไว้นะครับ JMT นะครับ BOL
อืม
อยากให้ลองโน้ตตัวนี้ไว้เนาะตัวนี้
ใช่ๆๆๆตัวนี้
เราเล่นมาก่อนแล้วล่ะมันติดหลาย
<chuckles>
<laughs> ติดหลายสูตร
หลายหลายสูตร
BOL อย่างนี้เป็นต้น Triple I นะครับก็ลองไปดูตามชุดนี้ว่า
อืม
ชอบตัวไหนก็โน้ตเอาไว้แล้วก็เป็นทำการบ้านต่อ
ครับ
นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ สูตรที่น่าสนใจอื่นๆนะครับในหน้านี้นะครับอย่าง ROE เนี่ยเราแตะไปแล้ววีที่แล้วอันนี้ขอข้ามไปแล้วกันจะได้ไม่ใช้เวลาเยอะนะครับเรื่องของรายได้อันนี้ก็
วีคที่แล้วใช่ อา
สำคัญเหมือนกันเนาะ
ครับ
อย่างเรามาดู revenue growth
5 ปีอ้อ
5 year คือ 5 ปีติดต่อกันเนี่ยคือรายได้เขาเพิ่มขึ้นตลอด
ครับ
อันนี้อาจจะ imply ได้ว่าเขาเรียกกิน market share หรือกิน
อา
ส่วนแบ่งการตลาดได้มากขึ้นหรือเปล่า
มากขึ้น หรือว่าอาจจะมีการ
นะครับ
M&A ไปขยายธุรกิจอื่นเพิ่มเข้ามานะครับ
ใช่ถูกต้อง
แล้วแต่ว่าบริษัทนั้นจะขยายธุรกิจแบบไหน
อันนี้ดูเป็น guideline ก่อนก็ได้แต่เดี๋ยว
ครับ
week ถัดไปเราอาจจะมา educate เพิ่มเติมว่าจริงๆมันสามารถเอามา mix กันได้นะ
mix กันได้ใช่
ทั้งรายได้โตทั้ง gross margin โตนะครับทั้ง net profit margin โตอะไรพวกนี้เอามา
อาแล้วรวมออกมาแล้วเป็นหุ้นตัวไหนอะไรอย่างงี้อืม
mix กันได้ สรุปสแกนมาสุดท้ายแล้วไม่เหลือชุดหุ้นเลย
<chuckles>
เพราะมันแบบ
แต่ว่า
ยากมากเหมือนกันนะกว่าจะเจอ
item เราเยอะมากนะต้องเรียนนักลงทุนอย่างงี้นะครับผมว่าพวกนี้มันค่อนข้างสำคัญนะผมบอกว่า
ใช่ ใช่
ถ้าสาย VI จะชอบมากเพราะว่าคุณไม่ต้องไปนั่งทำการบ้านใส่ Excel อะไรกันเองเนี่ยคุณสแกนออกมาแล้วคุณก็จดชุดหุ้นของคุณไว้แล้วก็ค่อยไปทำการบ้านต่อ
ใช่ครับ โอ้โห ใช่ ถูกต้อง ใช่เพราะมันอัปเดตแต่ละปีแต่ละไตรมาสให้กับเราเองเลยด้วยนะครับ
นะครับ เออนะ ไม่ต้องเหนื่อยมานั่งทำ manual เองนะอืม
ใช่ ผมขอมาดูสูตรนี้ดีกว่าว่า revenue growth เอาแบบ10ปีเลยที่โอ้โหโตต่อเนื่องเนี่ย
โอ้โฮ 10 ปีเลยนะ โอ้โฮ
มีอยู่8ตัวเอง
ครับ
มีตัวไหนบ้าง
อามาครับผม
นะครับ กดเข้าไปโอ้ยก็ เป็นตัวที่เราเห็นว่ามันค่อนข้าง
ชิ้น
strong นะ
อ่าเท่าที่เห็นนะครับจะเป็นตัวCP
ตัว earning นะ
Extra ที่มีซ้ำกันกับ JM
แมคโครเนี่ยแหละ
กับ JMT 2ตัว
ครับ ใช่
ที่ก่อนหน้านี้สแกนมาเรื่อง Gross Profit เรื่องของ
net profit
Net Profit มี2ตัวนี้ที่ รายได้เติบโตด้วย10ปีนะวงเล็บ10ปีนะโอ้โฮเรียกว่า <laughs>
ใช่ ใช่ ยาวนานนะ คือธุรกิจพวกนี้ใช่มัน
ต้องแข็งแรงจริงๆอะอืม
เหมือนกับ proven หรือถูกพิสูจน์มาระดับหนึ่งแล้วว่า10ปีเนี่ยโอ้โหรายได้เขาทำได้เติบโตต่อเนื่องด้วยเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่ๆ ใช่โอ้โฮไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับ
ใช่CBG เราติดอยู่ด้วยนะ
CBG มาด้วยครับ
นะครับ M ชัยก็โอ้โหช่วงผ่านมาก็ perform เยอะนะ
อา
โรงพยาบาลมหาชัยอย่างนี้เป็นต้น
มหาชัยครับ
นะครับก็ลองเป็นชุดหุ้นไปทำการบ้านต่อ
ทำการบ้านต่อ
โอเค
อา
มาดู สุดท้ายละที่เราจะมาแตะนะครับเรื่องของnet profit growth
อืม
ก็คือตัวกำไรสุทธินะครับเมื่อกี้ที่เราคุยกัน
ทีนี้เป็น margin
อันนั้นเป็น margin ที่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็น
ครับ
net profit
อา
แล้วก็เติบโตเลยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์การเติบโตของกำไรสุทธิเลย
อา อาใช่
นะครับในรอบ 5 ปี อันนี้ยกตัวอย่างอันนี้
ครับ
มีหุ้นตัวไหนบ้าง 11 ตัวตัวนี้นะครับ ในรอบ 5 ปีที่กำไรสุทธิเติบโตต่อเนื่องนะครับ
ครับ
กดเข้าไป โอ้ย JMT ก็ติดนะ
เออ JMT ติดหลายรอบอืม
ครับ
ครับ
7 JMT ASK นะครับSSP RJH อะไรพวกนี้นี่ BOL
BO
ติด
ติดเหมือนกัน
พวก Net Profit ที่เติบโตต่อเนื่อง
อืม
ใน 5 ปีล่าสุดที่
อืม ใช่
เนี่ยอย่างพวกนี้เราก็ได้ guideline แล้ว อย่างนับคร่าวๆนี่ก็ 4-5 ตัวแล้วนะพี่
3-4ใช่ๆ4-5ตัว
ที่ติดมาเป็น Universe
ครับ
ของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอดไปดูเทคนิคอลต่อได้ หรือไป
ใช่
สแกนในเชิงเทคนิคอลต่อก็ได้
อืมใช่
ซึ่งอย่าง week ที่แล้วที่เราบอกเลยว่ามันเอามา mix กันทางด้าน Fundamental และ Technical ด้วย
ถูกต้อง ครับ
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ใน
หรือว่าหรือว่าอันนี้เดี๋ยวนักลงทุนแบบบอกว่าเอ๊ะ
การลงทุนต่อไป
week แล้วฉันไม่ได้ดูลองดูสักตัวหนึ่งเป็น BOL BOL เห็นโอ๊ตพูดถึงบ่อยเนี่ยนะฮะแล้วเราก็คลิกไปที่กราฟเขาเลย
ครับ BOL ครับ ไปดูชาร์ตนะครับ โอเค
ปั๊บ
เดี๋ยวขอกดเข้ามาโอเค
เนี่ยนะฮะแล้วเราก็
ไปดูได้
มาดูในเรื่องของตัวเทคนิคเพิ่มเติม
ใช่อันนี้อาจจะเป็นไงครับพี่อาจจะออก sideway อยู่เนาะ
นะฮะแต่ ถ้าโอ้ใช่ถ้าดูตามกราฟ BOL ดูยังเป็น
ตอนนี้ออก sideway อยู่
sideway อยู่ใช่ครับ
ใช่ใช่แต่จริงๆถ้าไป track กราฟระยะยาวเนี่ยก็เป็น
อืม
up trend ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนาะ
ครับอาจจะเป็นช่วงพักตัวอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ
ครับก็ลองไปศึกษาทั้ง business ของเขาเองก็ตามว่า business model ของเขาเป็นยังไงมีโอกาสในการเติบโตมากน้อยขนาดไหนบวกกับตัวชาร์ตเทคนิคอลด้วยตรงนี้มันอาจจะเทรดอยู่ในกรอบสะสมเนาะแล้วก็รอดูว่าโอ้โห
ครับ ครับ อา
มีการเบรกขึ้นกรอบสะสมได้หรือเปล่าอาจจะเป็น
ครับ
timing ในการเข้าไป
เข้าไปซื้อเก็งกำไรอะไรพวกนี้
ซื้อเก็งกำไรอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองเอาไป ต่อยอดกันนะครับ
ครับ
โอเคนั้นสัปดาห์นี้ก็ คงจะประมาณนี้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของประกาศงบด้วยเอาความรู้พวกนี้เอาไปประกอบในการดูเนาะ
อา ครับ
คือ
ต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้ามันมีหลายปัจจัยมากนะ
ครับ
อันที่เน้นๆเลยกับการเมืองของบ้านเราเนี่ย
ใช่
นะโหวตนายกรอบ3แล้วนะรอบ2ไม่มีการโหวต
ถูก
ผ่านกันไปรอบ 3แล้วนะทีนี้มันก็ดูที่ว่าพรรคไหน
ครับ
จะมา แล้วจะมีการสลับขั้วเรื่องของการจัดตั้งทีมรัฐบาลหรือเปล่าโอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่ต้องติดตามจริงๆนะผมว่ามันคงจะใกล้ไคลแม็กซ์เข้าไปทุกทีละนะฮะสำหรับการเมืองบ้านเราแล้วก็อีก2ประเด็นสำคัญก็คือการประชุมเฟด
ครับ ใช่ ไม่ ครับ ใช่
แล้วก็ ECB
อันนี้ปัจจัยภายนอกเนาะเพราะไอ้ตอนแรกคือปัจจัยภายในคือทั้งนอกทั้งในเลยครับพี่
ติดกันเลย ใช่ โอ้โหต้องบอกสัปดาห์หน้าเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายตลาดหุ้นบ้านเรามาก
อา ใช่ ก็น่าจะค่อนข้างมีความผันผวนเนาะแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราคัดกรองหุ้นที่เขาเรียก
ๆครับ
based on fundamental จริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน
อา
safe zone ได้ระดับหนึ่งเนาะ
ถูกต้องครับ
ยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับกับกลยุทธ์การลงทุนของเราแล้วกัน
ครับผม
นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้คงประมาณนี้สำหรับรายการของเรานะครับก็หวังว่าคงได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe กดทุกอย่างเท่าที่มีให้กับ หลักทรัพย์กรุงศรีของเราให้รายการของเราด้วยนะครับโอเคนะครับก็สุดท้ายก็เช่นเดิมขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ให้กับทางราย นะครับ ครับสวัสดีครับ